สมะ ออนทัวร์ครับผม วันนี้เรามีแผนเดินทางจะไปที่ตลาดต้นไม้ไก่คู่นะครับ อยู่ถนนรังสิตนครนายกขาออก ช่วงประมาณคลอง สิบสาม สิบสี่ ครับ นะฮะเป็นตลาดเปิดใหม่ เดี๋ยวเราไปเดินทางพร้อมกันครับ ถึงแล้วฮะร้านเรียบคลองสิบสามนะฮะถ้ามาจากลำลูกกาก็มาจะไปธัญญะก็อยู่ขวามือก่อนจะออกธัญญะครับ นี่ฮะ ร้านริมข้างทางอย่างนี้ครับ ที่นี่มีต้นไม้หลายอย่าง มีดิน นะฮะ เดี๋ยวพาไปคุยกับเจ้าของร้านก่อน
เอาอะไรล่ะวันเนี้ยมีอะไรล่ะ
นี่ฮะเจ้าของร้าน
ของร้านเนี่ยแหละเจ้าของร้านถ่ายรูปไปอีกแล้วนี่เดี๋ยวมาถ่ายรูปหัวยิ่งขาวๆอยู่ <laughs> ร้อน
อันนี้ไม่มีไม่มีป้ายร้านเลยนะป้า
นี่ไงป้าย
ชื่อป้ายอะไร
ป้าลี
ปาลีนะ
อืม
โอเคเดี๋ยวสมาชิกมาจะได้ตามหาปาลีถูก
เอาวันนั้นไอ้พวกนั้นแม่มันเสือกไปลงเฟซขายบอกไม่ต้องไปลงมันมันปั่นไม่ไหว
ไม่เน้นใช่ไหม ร้านปาลีฮะดู มีทุกอย่างเลย
ใครอยาก มีอะไรทุกอย่างไม่มีสิ
มีที่โอ้โหนี่เยอะแยะแล้วเนี่ย
เนี่ยนะ
อันนี้ต้นอะไรก่อน
ไหนอะเดฟเดฟ
อ๋อนี่เดฟเหรอเนี่ย
เออเดฟเก็บสมอเนี่ย
อ๋อเหรอ
เออ
ก็เห็นแต่เป็นยาวๆนะ
มันมันมันยาวไม่ทัน
มันคนละพันกันนู้นที่แขวนอยู่บ้าง
ไอ้นั้นเดฟด่าง
อ๋อเดฟด่างใช่ไหม
อ่าเดฟด่างสวยเดฟด่าง
สวยตลอด เนี่ย อันเนี้ยไอ้แก้วใช่ไหมแก้วแค่ใช่ไหม
ใช่ใช่
แก้วแค่ครับ นิยมเอาไปลงกระถางอะนะกระถางปลูก
ใช่ใส่กระถาง
ทำลักษณะเป็นเหมือนบอนไซเนาะ
แม่ ต้องเลย
ดูป้ายร้านของเขาดิฮะปาลี
ลบเบอร์เบอร์มันลบไปเปล่าพวกเขายังไม่เขียนให้เลย
เดี๋ยว เดี๋ยวคงจะต้องเขียนใหม่แล้วเนี่ยเบอร์ ผมมิ
เออไว้กินเนี่ยกินได้
กินได้เหรอ
กินได้ทีแรกไม่รู้หรอกเด็กมันบอกป้าลี
กิน กินยังไงเอาไปแก้มแก้ม
เอาเอายอดไปจิ้มน้ำพริกปลาร้า
อ๋อจิ้มน้ำพริกเหรอ
น้ำพริกปลาทูอะไรเงี้ยถ้าคนไม่กินปลาร้าก็จิ้มปลาท
อันนี้เขาเลี้ยงเป็นสวยงามได้ไหม
ู ได้
แล้วแล้วดอก
นั่นนานั่นนาเต็มเลยน่ะน่ะ
อ๋อดอกมันจะเป็นอย่างนั้นเหรอ
ใช่ไอ้ไก่มันมาให้ไก่ที่มันขายบัวน่ะ
ใช่อย่างงี้ป่ะใช่ดอกสีม่วงนั่นป่ะ
ไหนไม่ใช่ดอกสีม่วงอันนั้นอีกค่ะอีกตัวหนึ่งใช่
อ๋อนั่นขึ้นพื้นนะนะ อ๋อ
ตอนนี้ก็ตัดมาเมื่อวานก็ขายบางตลาดสิบหกก็มาเอาไปเมื่อวานนี้เอาไปหมดเลย
จิ้ม
ไปเกลี้ยงเลย
แล้วไอ้ไอ้คุณนายเดินสายก็พอไปขายใช่ไหม
ใช่ ซื้อไปด้วยยาวทันป่ะ
ว่าอันนี้ ขนุนอะไรเนี่ย
อันนี้แดงมารวย
ที่ข้างในออกมามันจะเป็นสีแดงป่ะ
แดงใช่
อ๋อ
อร่อยมาก
ต้นเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้แปดสิบบาท ผมจะไปเอาในคลองก็ได้ในคลองจะไปใน
นี่ฮะเราได้แล้วฮะ ขอชื่อต้นอีกทีฮะต้นอะไรครับเนี่ย
อ่าบอลบอลดำแม็กเมจิก
บอนดำแม็กเมจิกเหรอ
อ่า อุ้ยเขาลงเน็ตขายกันต้นหัวละหัวอย่างเดียวเก้าสิบเก้าบาท
อ๋อ
ว่าหัวอย่างเดียว
อย่างนี้เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะแตกป่ะ
แต่นอนนี่คือรอบหมดแล้วนะ
เหรอ เราจำเป็นจะต้องให้มันอยู่ในน้ำงี้ตลอดไหม
ใช่
อ๋อเหรอ
มันมีหน่อแล้วครับอุ้มอะหน่อ
อ๋อ
ออกทีห้าหน่อนะ
แล้วงี้เราปลูกในดินไม่ได้เหรอ
ใช่
ปลูกดินก็ได้ใช่ไหม
ดินจะแฉะ
อ๋อดินแฉะ
หรือดินตามไอ้ขอบบ่อขอบ
อ๋อให้มันคือให้มันเน้นให้มันแฉะๆใช่ไหม
ใช่
นะฮะ ไม้ผลก็มีฮะร้านปาลี มะม่วงเอ่ย นี่ฮะ เยอะแยะไปหมดครับ ราคามิตรภาพอะครับที่นี่คุยได้ กล้วยเกยก็มีฮะ มะยงชิดมะม่วง นะครับ <laughs> ว่านยังมีครับนี่ฮะ อ่า นี่ฮะสบายนาง ปาลีเขาแนะนำ ปลูกให้รกบ้านครับ มะลิก็มี อันนี้ราคาจะแพงหน่อยฮะ ต้นละสี่ร้อย ชวนชมก็มีครับ
ลาเนี่ย
หมายถึงว่าเราต้องแต่งใบงี้ออกใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วปล่อยเขาแล้วไม่งั้นก็หาที่สูงๆแล้วก็ตั้งไว้เปลี่ยนกระถางแล้วตั้งแล้วใบมันจะห้อยลงมา
อ่าฮะ มันจะหกมาเองใช่ไหมเขาเรียกต้นอะไรนะ
ใช่ สบายนาง
สบายนาง
ใช่ สบายนางสองร้อย ไซส์นี้นะดูไซส์นะเธอไปถามได้เลยไซส์นี้ไม่ไม่หนีอ่ะเพราะ
เรียบร้อยครับ หาช่องว่างไม่เจอเลยครับวันนี้ อันนี้แค่คลองสิบสามนะครับเดี๋ยวเราจะไปคลองสิบห้าต่อ
แล้ว
<laughs> ข้างหลังก็มีนิดหน่อยนะครับ แต่งหน้าเต็มไปแล้ว นี่ฮะ อ่า ร้านปาลีฮะ เรียบคลองสิบสาม ฝั่งตะวันออกมุ่งหน้าธัญบุรี ไปเดี๋ยว ขยับไม่คลองครับ อันนี้คลองสิบสี่ เมื่อกี้เราอยู่บ้านลีนี่คลองสิบสาม นี่คลองสิบสี่ครับ สิบสี่ก็จะเป็นแหล่งขายต้นไม้ ติดถนนรังสิตนครนายกเลย นี่คลองสิบสี่ครับ ต้นไม้หลากหลายเลย นะฮะถัดจากคลองนี้ไปก็จะเป็นคลองสิบห้าสวนไม้ดอกไม้ประดับ เดี๋ยวเราแวะไปเรื่อยๆครับ นี่คลองสิบสี่ ไผ่กิมซุงด้วยฮะเนี่ยไม่ธรรมดาเลย เยอะเลยครับต้นไม้ โอ้ยกล้วยไม้สวยอ่ะ ค่อยๆเดินครับไม่รีบฮะ วันนี้ว่างทั้งวัน แต่ที่สะดุดตามากๆเลยครับไม่น่าเชื่อว่าจะมี <laughs> ปลาคาร์ฟครับ อ่า เนี่ย ไม่ธรรมดาเลยมีปลาคาร์ฟด้วย
เน่าตามปลาเลยอะ
ต้องหมั่นแกะมันหน่อย
ภาษาอะไรต้องเอามาแกะ
สิริมงคล อ่า สวยไปหมดเลย
เออระวังตรงนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวหนูให้คน
นี่ กำลังเพชรเลยฮะ อืม เฮ้ยดอกนี้สวยเนาะ เฟิร์นข้าหลวงนี่ ข้างใน ช้างแดง มีทุกอย่างฮะ ไซใบสักแคะ อันนี้น่าจะไม่โตนะ เดลี ไซใบสัก เนี่ยสวยดิดอกนี้ กุหลาบด้วย สีแดงจัง ว้าว กล้วยไม้ก็มีฮะ หมากแดง ขอชมหน่อยนะครับ อันนี้ต้นหมากใช่ไหม หมากนะ หมากเหลืองหมากแดง มีไส้ใบสักด้วย วาสนา
ฉันจะได้กระถางอันเนี้ยใหญ่ๆอ่ะ สามอัน
ดูกล้วยไม้ก็ฟินแล้วฮะเนี่ย ตลาดเปิดใหม่คลองสิบสี่ แม่ค้าบอกแวะมาได้เลย เปิดทุกวัน ชมกล้วยไม้ก็ฟินแล้ว มีไม้แขวนต่างหากครับ นะ คนชอบแนวแขวนก็เลือกเอา หมอนทองชุมพร
ต้นไว้เราไปไหว้ที่โรงเรียนหน่อย
แต่เราจะต้องเล่นหมอนทองอีกแล้วเนี่ย นี่ฮะ วันนี้จะเอาต้นนี้กลับบ้านครับ นะครับว่าไงต้นอะไรฮะล่ำซ้ำ ปลูกแล้วก็จะล่ำซ้ำ
เอาจำปีไปด้วยเลย
เฮ้ย
ยกไหวเหรอแม่ช่วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมช่วยยก
มันหนักอะลูก
โอ้ เรียบร้อย ขึ้นรถเรียบร้อย บันเทิง ตอนนี้บันเทิง <laughs> วันนี้น่าจะเพียงพอแค่นี้ก่อนครับ ดูจากสภาพแล้ว น่าจะใส่ต่อไม่ไหวแล้ว